ใส่เข้าไป แล้วเราก็กดเข้าไปนิดนึง พอกดได้ปุ๊บ แล้วก็หมุนออกนะครับ หมุนออก ค่อยๆหมุนออกนะครับ นี่ได้ละ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกเลยนะครับ ดึงออกแล้วนะครับ ออกเสร็จแล้วก็ใส่หลอดใหม่เข้าไป หลอดใหม่นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่เดิม แล้วขันเข้านะครับ โอเค สว่างละ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่ต้องลากบันไดลากไปลากมาเข้าห้องนี้ออกห้องโน้นนะครับ เสียเวลานะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่หนักเบาๆแล้วก็แค่ถือหลอดไฟมันก็เปลี่ยนได้เลยนะครับทำไว้ก็ดีนะครับ เราทำครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปจนมันเสียเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทำก็สามารถคลิกที่ตะกร้าข้างๆตัวนี้สั่งซื้อได้นะครับ มีขายด้วยนะครับ ดีกว่านี้ด้วยนะ